สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะคะ
มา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  สิหัดให้ มันสิหลุดได้นั่นน่ะ
โอ๊ย พ่อลือจะใส่เสื้อให้ลูกชาย หนาวเย็นมากเช้า
มึง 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 เออ
เย็นทั้งลมทั้งหนาวทั้งเย็น
เออ แน่ ยางบด
พ่อจะใส่เสื้อให้ไม่ยอมให้ใส่
หนาว
มันหนาว มันหนาว ใส่เสื้อ ใส่เสื้อ อากาศเย็น
เอา เดี๋ยวสิอาบใส่ยาให้แม่โต เออ โอเค
ค่ะ อุ่น
เป็นยังไง
อุ่นแล้ว อุ่นแล้ว อุ่นแล้ว
ฮะ
มาบะทีนี้คือบ่มา <laughs> ใส่เสื้อแล้วคือบ่มา ฮะ
บ่กล้าแล้ว ไม่กล้าแล้ว ไม่กล้าแล้ว
ใส่เสื้อให้แล้วคือบ่มา
ฮะ ฮะ
เอาให้เร็ว เอาให้เร็ว มา
ใส่เสื้อให้แล้วบ่อยากตีงคิงเลยติ ฮะ เฮ้ย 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 มึงนะ ไอ้ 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 ไอ้
หูกลาง สู้ สู้
มึงว่า พอมึงสะดือให้มึง สะดือเป็นยังไง สะดือนั่นน่ะ อื้อ อุ่นเสียงหยัง เห็นมั้ย มึงพอสิมึงสะดือให้มึง แห่งยังสะดือนั่นน่ะ ฮะ สะดือแห่งยัง ดือแห่งยัง เออ แม่ก็น้ำเลือดเสือ เลือดเสียออกบ่ทันเบิด
มานี่เร็ว มานี่เร็ว จ้า จ้า มานี่ เร็ว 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 เมื่อคืนก็อากาศเย็นหนาวลมแรง ไม่ค่อยนอนเท่าไหร่ เห็นลม
ต้มน้ำ <laughs> เป็นยังไงนี่
ต้องเอา
น้ำอุ่นครับ น้ำสมุนไพรรดแม่เขาครับ เพราะว่าแม่เขาต้อง รดน้ำอุ่น
เช้าเย็นเช้าเย็น
เช้าเย็นเป็นน้ำสมุนไพร ให้มดลูกเข้าอู่ครับ ทำแม่เสร็จก็จะล้างสะดือลูกโอ้ย
ยืนทำอะไรนั่นฮะจะหลับแล้วบ่นั่น ฮะ
อ้าว
จะหลับแล้วบ่นั่น เงินห่อนเกินสิละเนี่ย
เอา น้ำอุ่นนะครับ
บูดเลยถือน้ำอุ่น
ช้างก็ไม่อยากอาบน้ำหนาว
<laughs>
แม่น้อยหนาเป็นช้างที่ขี้เกียจอาบน้ำนะครับ
เฮ้ยออกมาเลยถึงน้ำแล้วหนาวเลยเนี่ย
ขนาดคลอดลูกแล้วดูนะครับตูดยังตูนอยู่เลย เอานิ่งเอา
สาดใส่
เอาโอเค
มาหน่อยอยากอาบน้ำสิฮะ
เดี๋ยวประเทศนี้เป็นที่ของลูก
มาหน่อย
เดี๋ยวจะเป็นที่ของลูก
ต้องเอาผ้า ชุบน้ำอุ่นไปเช็ดหน้า
เช็ดใส
เช็ดหน้าเช็ดหน้าให้ลูกชาย น้ำอุ่นเช็ดหน้า ตามีแต่ขี้ดิน ต้องเช็ดดินออก มานี่เร็ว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  เร็ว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  มามา มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็ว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  มาแล้วนั่นนั่นเล่นตำไม่สิ ฮะ
เอามาเช็ดตาให้มั้งเฮ้ยแม่กับพ่อแม่เนาะ ล้างหน้าให้ มึง
เช็ดตาออกเช็ดตาออกเดี๋ยวมื้อนี้สิมี นักร้องมาหา
นี่ นี่นี่นี่
วันนี้จะมีนักร้องลัง จะมาเล่นกับน้องพลอยเพชรจ้า
มึงรู้มั้ย เออเอาได้สำนั้นละมันแข็งแล้ว
เอ้ยหนาดัง หนาดัง เช็ดหนาบ่ทั่วหนาดัง มาเลย ไปเล่นอึแม่เลย
กินตัวเนาะสิหัดกินตัว
ไปเล่นอึแม่เลย
สิหัดกินแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว ซอยพ่อลือเก็บขี้ติฮะ ซอยพ่อลือเก็บขี้แม่ติ ซอยพ่อลือเก็บอึแม่
เออ ไม่ให้ช่วยนะครับ ไม่ให้ช่วยนะครับ ไม่ให้ช่วย
แม่น้อยหน่านี่เนาะ เล่นดินนี่ถนัด ถนัด ถนัดแฮง เบิ่ง เบิ่ง ฮะ มึงสะดือ ดูสะดือสิ แห้งหรือยัง สะดือสิแห้งหรือยัง
เบิ่ง พ่อเบิ่งสะดือให้ลูก เบิ่ง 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 นี่อะไรเบิ่ง เบิ่ง นั่น นั่น แพงอีก มาพี่
ทายา ทายามันสิได้หาย
มาพี่ นั่น ปุ่น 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 มึง มึง มึง
สู้ สู้
มึง มึง
สู้
มึง โอ้ย
เก่งคัก เก่งคัก เก่งจริงๆ ลูกชายใครเก่งจริงๆ
มึง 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 ลูกมา มึง เอาละ เห็นบ่
ใช้อาวุธ
เอาแล้ว คุณแม่เฮ็ดหยังอะ คุณแม่นั่น ฮะ
แม่น้อยหน่า
ฮะ
กลัวพ่อลือเขาจะทำลูก
อยากเล่นกับลูกบ่ โอ้ อยากเล่นกับลูกแล้วว่าท่านี้ เอา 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 นี่ นี่ นี่
แล้วก็ถืกตา ผ้านั่นถืกอันนั้นบ่นั่น ถืกสะดือบ่นั่น
มันสิถืกจังได๋นะ
สายมัดอย่างนี้
บ่ถืกดอก เอ้ย โอ้ย เตะ เตะอีก โอ้ แห้งแล้ว เอา เดี๋ยว เดี๋ยว
ได้วิชามาแล้ว วิชาเตะ
ได้วิชาเตะมาแล้ว
วิชาใหม่มาอีกแล้วเตะ
เบตาดีนอัดเลย
แสบ แสบ คือบ่เอายาอันที่หมอให้เมื่อวาน หมอสุรินทร์ไหม
มันแห้งแล้ว ใครแต่เบตาดีนปิดนี่ก็คราวเดียวแล้วสิจับเกล็ดแล้วเนาะ มึงลง มึง มึง
หลุดแล้วผ้า
นี่ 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 เรียบร้อย
แม่น้อยหน่า แม่น้อยหน่ากลัวพ่อลือทำลูกครับ
เรียบร้อย เรียบร้อย
ครับ
ใส่ก็ยาก
เป็นยังไง แสบ
แสบละ
จะเอาขาถู
มึงลูก มึง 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 พ่อสิเฮ็ดอันนี้ให้ มึง พ่อสิห่มผ้าให้เนาะ มึง พ่อบ่เฮ็ดหยังละ โอเค แล้ว แล้ว ห่มผ้าให้อุ่นๆ มึง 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 มึง
สู้ สู้ สู้
เออ เอา สู้โลด วันนี้ โอเค เสร็จครับ เรียบร้อยวันนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พ่อลือขอขอบคุณครับ พ่อๆ แม่ๆ ครับ FC ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ขอบคุณทุกๆ คะแนนครับ ที่มอบให้ครอบครัวพ่อลือครับผม
โอ้ย
ครอบครัวแม่น้อยหน่าพ่อลือ น้องเพชรจ้า ลูกพลอยครับผม พ่อลือขอผู้ใหญ่ใจดีครับ ทุกท่านครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ร่ำๆ รวยๆ ทุกผู้ทุกคนครับ ก็ขอบคุณครับทางโครงการคชอาณาจักรครับผม ครับ สวัสดีครับ